สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าตามต่อรุ่นต่อกับแนวทางหุ้นนิเคอิจากนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายจากแนวทางวันพุธวันที่ยี่สิบเดือนแปดสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจากเดือนสิงหาจ้า สำหรับผลนิเคอิของวันที่สิบเก้าวันอังคาร วันที่สิบเก้าจากแนวทางนิเคอิรอบเช้าให้เด่นหกกับหาเช้ากับบ่ายมื้อนี้คือหกชน สำหรับผลจ้า รอบเช้าผลออกสองสามสองล่างเก้าเก้าโอ้โหเบิ้ลของเฮามีเบิ้ลหกหกเบิ่งเช้ากับบ่ายหกชนได้เบิ้ลหกหกมาเก้าเก้ากับหัวเนาะ สำหรับเลขเด่นหกของเฮาจ้า พลาดไป สำหรับรอบบ่ายจะเจ็ดกับหกผลของรอบบ่ายหกสองเก้าล่างศูนย์สอง สำหรับเด่นหกของเฮามาอยู่หลักร้อยเนาะ สำหรับแนวทางเมื่อนี้ก็คือโอ้โหบ่มีอย่างเลยเนาะสองเดินดีเก้าเดินดีเสากับบ่ายมีแต่สองกับเก้าอย่างเดียวเลยสำหรับรอบบ่ายกับสองบนสองล่างโอ้ถ้าจับสองได้ดิปังเนาะ รอบเช้าสองสามสองเก้าเก้ารอบบ่ายหกสองเก้าศูนย์สองอืม อ่าสำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆจะอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เราจะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้แต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า มีหุ้นนิเคอิจ้าหุ้นฮั่งเส็งหุ้นดาวโจนส์ฮานอยลาวพัฒนาแนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจ้า สำหรับมื้อนี้รุ่นต่อ รอบเช้าให้เด่นสี่กับสาม แนวทางมาทางยากๆตัวออกแบบนี้ นั่นสี่กับสามก็มีเขียนสามกับสองสี่กับสามโดยจะได้ขอแก้ไขก่อนนิดหนึ่ง สายวิ่งสายลูดก็เขาถามบักตัวได้ชอบตัวได้นำไปวิ่งไปลูดได้เนาะ สี่กับสามจ้า สำหรับตัวประกบคู่เด่นสาม สี่ สามเก้า สามหก สามสอง สามแปดสำหรับเด่นสี่ เก้า สอง สี่หก สี่แปด สี่หนึ่ง สำหรับรอบบ่ายไฮเด่น แปดและเจ็ด แปดกับเจ็ดจ้า จับคู่เด่นรอบบ่ายแปด สอง เก้า หก แปดสี่ เอาแปดหา สำหรับเด่นเจ็ด สอง สาม เจ็ดเก้า เจ็ดหก เจ็ดศูนย์ โตเน้นจ้า สำหรับนิเคอิมื้อนี้รอบบ่ายขอเน้นไปเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้า แปดสองแปดเก้า รอบเช้าจ้า สี่หนึ่งสี่สอง สำหรับเด่นสาม เน้นสามเก้ากับสามสอง เรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางนิเคอิของวันที่ยี่สิบจ้ะสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้คอยมาปังๆเด้งๆเต็มๆเช้าบ่ายบนล่างละค่ะเนาะจังได้ก็รับชมไว้เป็นแนวทางก็ขึ้นอยู่กับความมักความชอบจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะว่ามีตัวมักตัวชอบหรือบ่จากแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีข่าวแล้วก็ มีรู้ส่วงปังกะปังส่วงพลาดกะพลาดกันไปเนาะบ่ว่ากันขอให้สุขดีกันทุกคนทุกท่านจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้า